งงจริงๆครับอยู่ๆก็สักวามาเฉยเลยเนี่ย
ท่านประธานครับ
ท่านสมภาคคงไม่เป็นกรแล้วนะครับ
บะหมี่กรครับส่วนใหญ่เป็นลูกโซ่ครับเป็นห้องท้อง ท่านประธานครับผมหันพ่อใหญ่นะครับได้อู้ ว่าข้าตัดตอนข้าตัดตอน ผมอยากให้เปลี่ยนคำนี้ครับเพราะว่าเราอ่อนดูอยู่จะบสุภาพ ขอว่าเป็นข้าใส่ห่วง หรือว่าข้าทำหมันจะดูดีกว่าครับ
คนละความหมายแล้วครับท่านสมภาคครับ ท่านมัวไปท่องเที่ยวที่ไหนอยู่ครับเนี่ย
ผมอยากขึ้นมาดูสละสลวยนะครับท่านประธาน
ครับคนละความหมายครับ
ครับต้องตัดตอนนะครับ
คนละอันกับตัดตอน ครับต้องตัดตอนครับ
ทำหมันใส่ห่วง
ท่าน สมาชิกสภาโจ๊กครับในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ แถลงถึงยุทธศาสตร์การเอาชนะยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะปัญหายาบ้าในปัจจุบันนี้ซึ่งท่านถูกกล่าวขวัญถึงว่าใช้ความเหี้ยมเข้าจัดการกับปัญหาต่างๆนะครับวันนี้ท่านจะชี้แจงอย่างไรนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานสภาและก็เพื่อนสมาชิกสภาทุกท่าน ก่อนอื่นกับผมเองต้องขอกล่าวคำชื่นชมนะครับกับทางพ่อใหญ่แล้วก็ท่านสารวัตรรวมถึงท่านมท.1สมชายขอให้ทุกท่านช่วยตบมือให้กำลังใจนิดหนึ่งครับ จริงๆประเด็น ที่จะชี้แจงในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็คือการ ที่รัฐบวมประกาศนโยบาย สงครามกับผู้ค้ายาเสพติด จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาแค่2อาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ที่3สัปดาห์ที่ผ่านมา มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจากสื่อมวลชนเองก็ตาม จากฝ่ายแค้นเองก็ตาม จาก พี่น้องปวงชนชาวไทยด้วยเองก็ตาม กับผมเอง ในฐานะผู้นำรัฐบวม อยากจะขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนว่า ทำไมรัฐบวมจะต้องประกาศสงคราม กับพ่อค้ายาเสพติด รัฐบวมชุดนี้ถูกเลือกโดยระบอบประชาธิปไตย โดยพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม รัฐบวมจะคำนึงถึงผลประโยชน์ ของประชาชนเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเลยครับว่า เราทำ ด้วยความโปร่งใส ทุกประการ เราจำเป็นจะต้องเหี้ยมโหดกับพวกค้ายาเสพติดเหล่านี้เพราะพวกนี้เหี้ยมโหดกับลูกหลานของเราอย่างมาก พี่น้องประชาชนชาวไทยทราบหรือไม่ว่า ปัจจุบันนี้ เยาวชนของประเทศชาติเราเนี่ย มีถึง3ล้านคนที่เสพยาเสพติด และมีกว่า 700,000 กว่าคนที่เสพยาเสพติดถึงขั้นติดงอมแงม แล้วท่านทราบไหมว่า3ล้านคนจะเป็นเยาวชนเป็นยุวชนของเราในอีก5ปี10ปีข้างหน้า ถ้ารัฐบวมไม่ดำเนินนโยบายอย่างเฉียบขาดอย่างจริงจังอย่างขุดลาดถอนโคน อีก10ปีข้างหน้าเราจะไม่มีพื้นแผ่นดินไทยให้เราอยู่ได้ เพราะว่า ผู้ค้ายาบ้าคือคนทรยศ คนขายชาติ ไม่ใช่มนุษย์คืออมนุษย์หรือเดรัจฉานประเภทหนึ่ง ที่ทำลายประเทศชาติ ทำลายอนาคตของชาติ เราจึงจำเป็นจะต้องเฉียบขาดและยึดมั่นในอุดมการณ์ ในการปฏิบัติครั้งนี้ แต่ในการปฏิบัติครั้งนี้ เราก็มียุทธศาสตร์ ขั้นตอนในการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่1เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา โดยยุทธศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยจะประกอบด้วย4ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรก เราได้ส่งเจ้าหน้าที่ ลงไปตามอำเภอตามจังหวัด เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสอนพี่น้อง ประชาชนทั่วประเทศไทย ให้รู้จักหารายได้ด้วยอาชีพสุจริต และเราก็หวังว่าท่านเหล่านั้นเมื่อสามารถหารายได้ด้วยอาชีพสุจริตจะมีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย เพราะว่า ถ้าท่านค้ายาบ้าหรือยาเสพติด ท่านมีสิทธิ์ถูกจับ ถูกประหารชีวิตติดคุก ลูกเมียท่าน แม้กระทั่งเงินทองที่ท่านเคยร่ำรวยมาในอดีตจะถูก ริบ เพราะฉะนั้นนี่คือนโยบายยุทธศาสตร์อันแรกเราจะพยายามที่จะสร้างงาน อาชีพรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในเวลาเดียวกันยุทธศาสตร์ข้อที่2เราจะทำการปราบปรามพ่อค้ายาเสพติดทั้งรายย่อยรายใหญ่ อย่างเฉียบขาด ให้แล้วสิ้นภายในวันที่30เมษายนณวันนี้จากที่ได้รับทราบ แจ้งโดยทางพ่อใหญ่ เรามีแบ็คลิสต์ จำนวน 47,000 กว่าราย แค่เวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมา เราสามารถจับได้ 15,000 ราย เงินที่เราสามารถลิบได้จากการค้ายาเสพติดมากกว่า150ล้านบาท
ท่านอุตมานครับขอสั้นๆนะครับ
ครับเยี่ยมจริงๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านกุศมานครับ
ไม่ ครับ
นอกเหนือจากนั้น เราได้มีการเพิ่มนโยบาย ให้รางวัลนำจับแก่ข้าราชการระดับผู้น้อย จาก 100,000 บาทขึ้นเป็นวงเงินไม่เกิน1 ล้านบาทเพื่อให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน นี่คือยุทธศาสตร์ข้อที่2นอกเหนือจากนั้น เนื่องจากรัฐบาลชุดนี้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เราดำเนินยุทธศาสตร์ที่3ควบคู่กันไป คือการสร้าง Alliance หรือที่เราเรียกว่าสมาพันธ์ต่างชาติ ผมเองเพิ่งกลับมาจากประเทศจีน มีการพูดคุยกับประเทศจีนพม่าแล้วก็อินเดีย เราคุยกันถึงปัญหาแหล่งต้นตอแหล่งกำเนิดแหล่งผลิตของยาเสพติด และทุกชาติได้ตอบรับและชื่นชมการปฏิบัติงานอย่างเฉียบขาดของประเทศไทยนะครับ
ครับท่านอุตมานอย่าให้สั้นขนาดเมื่อกี้นะครับ
ผมอุสมานลูกหยีสมาชิกสภาโจ๊กในฐานะเลขาธิการพรรคฝ่ายแค้น ผม ได้นั่งฟังท่านนายกมาด้วยความชื่นชม พิศวาส ในฝีมือและความสามารถของท่านนายก ผมใคร่หารือเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ ได้ไหมครับว่าช่วยหาม้าให้ท่านนายกสักตัว ม้าสีขาว
เป็นยังไงครับ
จะได้ขี่ม้าขาวไหมครับ
ก็ ถือว่าพอสมควร
ขอเสนอเป็นวาระจร
ครับถือว่าได้แสดงความเห็นพอสมควรแล้วครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเชิญท่านนายกรัฐมนตรีต่อเลยครับ
ขอบคุณครับ <coughs> ยุทธศาสตร์ข้อที่3นะครับหลังจากที่เราได้ร่วมหารือกับต่างชาติประเทศจีนพม่าแล้วก็อินเดีย เราจะช่วยกันกำจัดแหล่งต้นตอการผลิตยาเสพติดและในวาระเดียวกันนอกเหนือจากนั้นเราจะร่วมมือกันส่งเสริมนะฮะ4ประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ รวมถึงการส่งเสริมการพัฒนาเรื่องการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางอากาศ เพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายมีวัฒนธรรมที่ดีอีกมากมายไม่จำเป็นหรอกครับที่ต้องไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวสหรัฐอเมริกามาเที่ยวเมืองไทยนะครับยังมีสิ่งที่ดีๆให้พวกท่านเห็นได้อีกมากมาย นอกจากนั้น ยุทธศาสตร์ข้อที่4เรามีการบำบัด จากผู้ที่เราจับได้ 15,000 คน ยุทธศาสตร์ข้อนี้ผมถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่เราต้องให้โอกาสกับคนที่เคยเสพยาเสพติด แต่ต้องการที่จะแก้ตัวเองกลับเข้ามายืนหยัดอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์ในสังคมของเรา เราต้องเปิดรับให้โอกาสคนเหล่านั้น เรามีการแต่งตั้งจัดออกไปในระดับของจังหวัด เป็นชมรม เป็นสมาคม อบรมและบำบัด ซึ่งนโยบายนี้เราก็ได้ดำเนินตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ
ครับเดี๋ยวท่านนายกใกล้จะจบแล้วล่ะครับ
ไม่ฮะผมนิดเดียว ไม่ใช่ข้องใจท่านนายกเลยผมชื่นชมถ้าผมนั่งใกล้ๆผมฟังท่านนายกอย่างนี้นะท่านนายกครับด้วยความเคารพผมโดดจูบปากไปแล้วครับ